ครับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีนะครับเรายังอยู่กันที่ร้านกาแฟบ้านพี่ต้อยหน้าโรงแรมเอเต้นะครับและที่สำคัญสถานที่แห่งนี้นะครับใกล้กับตลาดสดของเทศบาลเมืองชุมพรซึ่งกำลังจะมีการก่อสร้างนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนติดตามกันอยู่หรือที่เราชาวชุมพรเรียกกันว่าตลาดเย็นครับใกล้กันนิดเดียวมองเห็นอยู่ฝั่งตรงข้ามที่กำลังบันทึกรายการกันอยู่นี่แหละนะครับเมื่อสักครู่ผมพูดคุยกับท่านนายกเทศมนตรีค้างไว้นะครับจะมาต่อยอดมาเติมเต็มเรื่องของการปลูกผักปลอดสารพิษที่เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องนี้เรื่องของการปลูกผักไฮโดรโปนิกในเขตเทศบาลเมืองชุมพรท่านนายกสนับสนุนอะไรบ้างครับโครงการนี้ครับ
ครับ ก็ทุกอย่าง
ครับ
ทุกอย่างเพราะเราได้งบมาเราก็ทำโครงการนี้ขึ้นมา
ครับ
ก็สิ่งที่จะลงพื้นที่ก็มีทั้งหมดสามชุมชน
ครับ
มีชุมชนทุ่งธรณี
ทุ่งธรณีครับ
ชุมชนลังนกออก
รังนกออก
แล้วก็ชุมชนผู้แรกทำไมถึงลงสามชุมชนนี้
ครับครับ
ก็เพราะประธานตัวท่านประธานเนี่ยดำเนินการอยู่แล้ว
อ๋อโดยเฉพาะรังรังนกออกอยู่หน้าหน้าหน้าโรงเรียนนิรมนต์
เขา นานเดียวมาอ่าเขาก็ปลูกผักในในในท่อ
ครับ ใช่กระถาง
ในท่อในท่อ
ในในลูกท่อ
ลูกท่อใช่
ครับแล้วก็ในยางรถยนต์ผมเคยไปดูมา
นี่ขนาด ขนาดประธานไม่มีพื้นที่นะ
อ่าครับ
ท่านก็ สนใจโครงการปลูกผักของเทศบาลท่านก็ทางเทศบาลก็ซื้อลูกท่อให้เขา
ครับครับ อืม
ท่านก็ปลูกมาผมว่าร่วมสิบปีนะ
อืมครับครับ
ตั้งแต่ผมเริ่มโครงการใหม่ๆนี่สิบปีนะ
ครับ ครับปลูกในลูกท่อไว้หน้าบ้าน
อ่าครับหน้าบ้านอ่ะมีผักคะน้ามีอะไรหลายอย่างผักกวางตุ้งอะไร
ครับ อืม อืม
ก็ดีมาตอนเย็นเห็นท่านเอามาขายที่
ครับ
หน้าเทศบาล
ครับ
ช่วงตลาดช่วงวันศุกร์กับวันเสาร์
ครับ ครับ ซึ่งเป็นตลาดกลางที่เทศบาลให้มาจำหน่ายกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อืมน่าสนใจ แล้วชุมชนอื่นๆนะครับมีไหมครับ
ชุมชนอื่นก็ยังคือเราจะให้ เราได้งบประมาณมาเท่านี้
อ๋อ
เราทำโครงการเริ่มต้นเริ่มต้นแล้วเสร็จแล้วก็จะให้ประธานชุมชนต่างๆบอกพี่น้องประธานบอกพี่น้องชุมชนอ่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
ถ้าสนใจโครงการนี้ก็มาเรียนรู้ที่นี่
ครับอืม
นะครับและอันไหนที่เราสามารถจะตั้งงบประมาณสนับสนุนได้เราก็จะทำให้นะครับ
ครับ ครับ
อย่างน้อยก็ได้ความรู้นะครับแล้วก็ไปกระจายออกไป
ครับน่าสนใจครับโดยเฉพาะรังนกออกนี่ผมเคยไปมาแล้วนะครับทุ่งธรณีก็ไปมาแล้ว
เห็นแล้วนะ เห็นไหม ขนาดท่านไม่มีพื้นที่นะ
ครับแล้วก็ผักสดๆนี่สามารถที่จะเด็ดมารับประทานได้เลยเพราะปลอดสารพิษด้วย
ใช่เพราะว่าปลอดสารพิษจริงๆ
ครับท่านเลขามีอะไรจะเสริมท่านนายกครับเรื่องของการปลูกผักครับ
คือครับผมว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการที่เราจะดูแลสุขภาพซึ่งกันและกัน
ครับครับ
คือว่าปัจจุบันนี้นะครับ คนในตลาดเนี่ยทานผักมาก
ครับครับ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าต้นตอของการการปลูกมันเป็นยังไง
อืม
ซึ่งที่ผมลงไปสำรวจเนี่ยในตลาดนะครับ จะมีที่เขาส่งผักเนี่ยจะมีประมาณห้าเจ้า
ครับ ครับ อาจจะ
ห้าเจ้าคือเขาจะสลับกันนั่นไหม
ครับ
สมมติว่าท่านวิ่งวันจันทร์
ครับ
ต่อไปแล้วอีกคนก็วิ่งวันอังคารเพื่อที่ทุกเจ้าเนี่ยเขาจะเอาผักที่ราชบุรีมาส่งบ้านเรา
อ๋อครับครับ
นะครับ
ครับ
ถึงเราซื้อไปทานเราไม่รู้ต้นตอแต่ถ้าเรามาเข้าโครงการเนี่ยเราจะรู้ว่าผักนี้ปลูกแบบนี้ปลอดสารพิษจริง
ครับ ครับ ครับ
นะคนที่ปลูกท่านก็มีรายได้
ครับ
ท่านก็ช่วย ดูแลคน สุขภาพจากคนซื้อด้วยแต่ถ้ายังเดิมๆอยู่โดยไม่มี
อืม
แต่ว่าข้อแตกต่างหรือสิ่งใหม่ๆที่ทำขึ้น
ครับ
ท่านจะต้องทานผักราชบุรีนั่นแหละ
อืม
โดยที่เราไม่รู้ว่า เข้ามาไง
คืออย่างน้อยโครงการนี้เราช่วยสนับสนุนคนในชุมชนด้วยครับให้มีรายได้
นะครับ ใช่ครับแล้วมั่นใจมั่นใจในตัวสินค้า
ครับ
ครับ
แล้วท่านเหมือนที่ท่านนายกบอกเมื่อสักครู่เนี่ยมีหมายเลขโทรศัพท์ที่จะสั่งตรงได้ด้วยอ๋อเหมือนมีบริการ
สั่งลงได้เลย
Delivery เลยสั่งแล้วส่งถึงบ้าน
ครับครับเพราะว่าประธานเข้ามาในเมืองอยู่แล้ว
ครับ
นะครับบ้านก็อยู่ชานเมืองอยู่ใกล้ๆเมืองนี่แหละเข้ามากันได้ง่ายๆครับ
อืม ครับน่าสนใจนะครับแล้วก็สมมุติว่าโครงการนี้เป็นต้นแบบที่ดีอาจจะมีพี่น้องประชาชนบางท่านที่มีงบประมาณเองพอจะดำเนินการได้นะก็ไปดูต้นแบบไปศึกษาแล้วทำเองได้
ใช่ ใช่ถูกต้องใช่
ครับ น่าสนใจครับเรื่องของ การส่งเสริมอาชีพของประชาชนซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น
ครับ ครับ
อีกหนึ่งโครงการที่เราจะพูดคุยกันเรื่องของโครงการที่เทศบาลเองเนี่ยในการที่จะพัฒนาท้องถิ่นพัฒนา สาธารณูปโภคต่างๆหรือโครงการต่างๆในเขตเทศบาลเนี่ยบางครั้งงบประมาณก็จำกัดก็เลยจะต้องหาแหล่งทุนในการที่จะมาสนับสนุนมีแหล่งทุนอะไรที่จะมาเสริมเพื่อ ดำเนินการได้ตามแผนงานหรือเปล่าครับ
ก็มีมีทางเทศบาลก็มีโครงการที่จะอีกหลายโครงการ
ครับครับ
ที่จะแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแต่วันนี้งบประมาณเราเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะ มีน้อยนะครับเรามีความจำเป็นที่ที่จะต้อง
ครับ
กู้เงินกสท
กสท
กรมส่งเสริม
ครับ
นะครับท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
เพื่อที่จะมาแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ
คือถ้าเราจะรองงบประมาณปกติงบประมาณประจำเนี่ยไม่ไม่ทันต่อเหตุการณ์
ไม่มี ไม่ทันไม่ทัน
ครับ
เพราะว่า ระยะเวลาการทำงานของผมเนี่ยมันระยะเวลา วาระหนึ่งสี่ปี
อ๋อเวลาถึงสี่ปี
ใช่ไหมฮะถ้าเรามีเงินงบประมาณหักรายจ่ายประจำแล้วเนี่ย
ครับครับ ครับ
มีงบพัฒนาแค่ปีละสิบล้านสิบล้านเนี่ยคิดดูมัน
อืม
มันค่อนข้างที่จะล่าช้าในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ครับ คือ ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนบางอย่างนี่รอไม่ได้
ไม่ได้เช่นเช่นเอาละยกตัวอย่าง
ครับ
สักครู่ผมพูดเรื่องของการแก้ปัญหา น้ำท่วม
น้ำท่วมครับ
ของจังหวัดชุมพรนะครับในภาพรวม
อืมครับ ครับ
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแก้แก้ปัญหาให้แล้วนะครับ
ครับครับ ครับ
แต่ในนั่นคือคลองแม่น้ำท่าตะเภา
ครับ
แต่คลองชุมพรเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันท่วมอยู่ทุกปี
ครับ
นะครับปีละสองครั้งบ้างหนึ่งครั้งบ้าง
ครับ ครับ
ที่คลองชุมพรน้ำไหลมาจากไหนก็คลองจะมาจากทางอำเภอกาบบุรีลงมานะครับ
ครับ ครับ
แล้วมันจะไหลท่วมตรงบริเวณแถว ชุมชนทุ่งธรณี
ครับ
นะครับแถวนั้นจะโดนทุกปี
ครับ
แล้วก็พอผมไปดูเนี่ย พอพอผมเข้ามาดูเนี่ยก็ปรากฏว่า โครงการนี้ไม่ได้รับการแก้ไขจากผู้บริหารชุดที่แล้ว
ครับอืม
จริงๆแล้วเราต้องทำเขื่อนต่อจากเทศบาลวังไผ่
ครับอืม
นะครับทำต่อเชื่อมเชื่อมจาก เทศบาลวังไผ่ที่ทำเขื่อนไว้
ครับ
ซึ่งโครงการนี้เราให้กองช่างไปประมาณการแล้วสิบเอ็ดล้าน
ครับ
ถ้าเราทำเขื่อนตัวนี้ขึ้นมาได้นี่นะครับโครงการน้ำท่วม ที่ตรงชุมชนทุ่งธรณีก็จะไม่เกิดขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
เพราะน้ำก็จะไหลผ่านเขตเทศบาลเมืองไป
ครับ
ครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะทำ
เพราะว่าชุมชนทุ่งธรณีเวลาท่วมนี่ก็ท่วมซ้ำซากแล้วก็ท่วมบ่อย
ปีละสองครั้ง
ครับ
นะ
เพราะว่าคลองชุมพรเนี่ยบางทีภาษาบ้านๆเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคลองแสงแดด
นะครับผม
ครับก็เป็นพื้นที่ที่กระทบโดยตรงกับทุ่งธรณี
อีกตัวหนึ่งในโครงการนี้ก็คือโครงการทำกล้องวงจรปิดนะครับ
กล้องวงจรปิดครับ
ซึ่งเรื่องนี้สำคัญนะครับเพราะว่าอย่างน้อย
กล้องวงจรปิดจะมาพร้อมกับ Wi-Fi ซึ่ง
อ่าใช่
รายการนี้เคยพูดคุยกับท่านรองอดีตท่านรองนายกมาคนหนึ่งแล้ว
คุยกันแล้ว ถ้าเรานายกมาใช่
ครับ
คือเราต้องเรามีความจำเป็นเพราะว่ายกตัวอย่างเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วนะ
ครับ
คนไปออกกำลังกายในสนามกีฬา
อืม
ก็ปรากฏว่ารถยนต์หายทั้งคันเลย
รถหายรถหายรถหาย ครับ
ใช่ไหม
ไปไปพบอีกครั้งหนึ่งกลางดึกที่เชียงราย
ที่เชียงราย ใช่ไปจับได้ที่เชียงรายใช่ไหม
ครับ ครับครับ
นี่เรามีกล้องเหล่านี้เราก็สามารถจะ
ครับ
จับได้เลยใช่ไหมฮะ
อืม เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ในการที่จะสอดส่องดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ นี่พอพอเราไปดูกล้องปรากฏว่ากล้องมันไม่มีคุณภาพแล้วอ่ะ
อื ม
นี่ของนี่คือโครงการ
ครับ คือส่วนหนึ่งอาจจะเป็นกล้องไม่มีคุณภาพและอย่างหนึ่งตำแหน่งของกล้องเนี่ยยังไม่ครอบคลุม
ไม่ครอบคลุม
ครับ
คือในสนามกีฬาไม่มีกล้องนะวันนี้
อืมครับ
แต่ที่เราไปดูคือถนนตามถนนเนี่ยไม่มี
ใช่พอไม่มีคือจะไปต้องไปดูจุดทางเข้าทางออก
ครับไม่มีแต่แต่โครงการนี้ที่เราจะทำเนี่ย
ครับ ไม่มี ครับ
คุมทางเข้าทางออกในเขตเทศบาลทั้งหมด
ครอบคลุม
อ่าเหมือนว่าสุดเขตเนี่ยเราจะมีกล้องติดไว้เลย
ครับอืม
ถ้าคุณทำอะไรนะครับคุณก่ออาชญากรรมเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับครับ
ที่ทำกับพี่น้องประชาชนในเขตบ้านนะคุณจะต้องโดนจับแน่
ครับ คือส่วนหนึ่งเป็นการป้องกันป้องปรามด้วยพอมีกล้องดีๆเนี่ยแก๊งมิจฉาชีพต่างๆก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาในพื้นที่
ใช่ครับ ไอ้ไอ้ไอ้โครงการนี้มันมี หมายความว่าแจ้งเหตุ ได้เลยนะ
อ่าครับ
ใช่ว่าตามถนนต่างๆเราจะมีจุดแจ้งเหตุ
ครับครับ
นะครับยกตัวอย่างว่าเราเดินเดินไปเนี่ยเราเห็นรถ ชนกันเนี่ยแล้วก็ไปกดปุ่มเนี่ยแจ้งเหตุปุ๊บตำรวจก็สามารถที่จะตรวจสอบได้เลย
ครับอืม อ๋อครับ
หรือว่าเราเดินเดินอยู่เนี่ยเห็นคนเป็นลม
ครับครับ
แล้วก็จดกดแจ้งแจ้งเหตุได้เลย
อืมอืม
นะครับแจ้งมาที่เราเราก็จะรู้หมด
ครับ ครับ
ได้ช่วยเหลือทัน
ครับโครงการนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
สามสิบกว่าล้านนะทั้งทั้งสี่สิบสามชุมชนเนี่ยประมาณสามสิบกว่าล้าน
อืม ครับก็คือมีกล้องวงจรปิดด้วยมีฟรี Wi-Fi ด้วยพี่น้องในเขตเทศบาลเนี่ยจะได้ใช้
ครับ ครับ
Wi-Fi ฟรีกัน
ครับแล้วก็มีการทำโครงการทำถนน
ครับ
ในเขตเทศบาล
ครับ
ป้องกันน้ำท่วมหลายจุดนะครับ
ครับ
ไม่ว่าถนนตรง ซอยโกดเพชร
ซอยกดเพชร
ครับแล้วก็ถนนวัดพระขวางวันนี้ก็พังหมดแล้ว
วัดพระขวางอ๋อวัดพระขวางนี่ก็มีน้ำท่วมเป็นประจำเหมือนกัน
ก็นั่นแหละถ้าเกิดว่าเราทำทำเขื่อนกันน้ำท่วม
ครับ ครับ ครับ
แล้วทำถนนลงไปก็ทีนี้ก็สะดวกแล้วล่ะ
ครับ อืม
พี่น้องไปมาสะดวกเพราะว่าวันนี้ ถนนซอยวัดพระขวางเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยสัญจรเยอะมาก
ครับ ครับ
แล้วก็ทำป้องกันน้ำท่วมที่ซอย ทางไปดอนรวบแต่ตรงนี้ก็จุดหนึ่งที่น้ำท่วมเป็นประจำคือเราป้องกันน้ำท่วมสำหรับให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชน
ดอนลวก อืม ครับ
ที่เป็นโครงการที่เรากู้มาเนี่ย
ครับ
ส่วนในเรื่องของตลาดเนี่ยเรามีเงินอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าคงจะเสนอยติเนี่ยเข้าสู่สภาพร้อมกัน
ครับ
ทั้งสองเรื่องนะครับ
ผมผ่านมาบ่อยตอนนี้เห็นมีการขึ้นป้ายแล้วว่าสถานที่ก่อสร้างตลาดเทศบาลเมืองชุมพร
เพราะมีผู้ไม่หวังดีเที่ยวใส่ร้ายผม
ครับ <laughs>
ว่าว่าผมเนี่ยไม่สร้างแล้วโจมตีผม
อ๋อคือคือปล่อยข่าว
อ่าเที่ยวปล่อยข่าวอยู่เรื่อย
ครับครับ
ผมจะไม่สร้างไง
ครับครับ
ถ้าผมไม่สร้างก็มีหวังผมต้องย้ายชุมพรไปอยู่ที่กรุงเทพอ่ะ
อ่าอย่านายกว่าถ้าถ้าไม่สร้างเนี่ยคืออยู่ชุมพรไม่ได้ละ
ไม่ได้ละต้องหนีละ
ครับอืมอืม
มันสร้างไม่ได้เพราะในสัญญามันมีเขียนแล้ว
ครับ ครับ
ระบุไว้ว่า
ครับ
ถ้าเราไม่สร้างตลาดสดเทศบาลเนี่ยเจ้าของที่
จะเอาที่คืนอืม
ขอที่คืน นะเราก็ต้องสร้างสร้างแน่นอนนะแต่วันนี้ที่ช้าไปก็เพราะว่ายังประมาณการไม่เสร็จที
ครับ ครับครับ ครับครับ
นะครับ
นายกพูดถึงเรื่องนี้ก็ขอโอกาสถามหนึ่งเอ๊ะในขณะที่เราตั้งใจทำงานเนี่ยก็อาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกท้อใจบ้างไหมครับ
คือผมไม่ท้อนะครับแต่ว่าผมบอกให้ฟังว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือพี่น้องประชาชนจะไม่ได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วเช่นยกตัวอย่าง
อืม ครับ
ผมพูดว่าโครงการนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนผมก็ไปบอกข้าราชการประจำเออช่วยดูดิ
ครับ ครับ
สามารถเบิกจ่ายได้ไหมก็ไม่มีใครกล้าขยับ
อืม
ไม่มีใครกล้าทำ
ก็เลยให้
เพราะว่าอะไรไหม
ครับ
กลัวไปหมดแล้วกลัวเดี๋ยวก็นักร้องนักร้องมันร้องทำไมอ่ะ
ครับ อืม ครับ
คือเราเนี่ย ท้องถิ่นเทศบาลคือท้องถิ่น
ครับ
คือการแก้ปัญหาคือต้องการต้องการแก้ปัญหาแบบรวดเร็วเพราะว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนใช่ไหม
ใช่ครับ ให้ทันต่อเหตุการณ์ทันต่อความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
อืมนี่มันร้องซะจนข้าราชการเนี่ยขวัญเสียหมดแล้ว
อืม
คือผมเข้าใจข้าราชการนะแต่ผมก็มีนโยบายว่าสิ่งไหนที่ผิดอย่าทำนะอันไหนที่ผิดระเบียบอย่าทำเด็ดขาดอย่าทำนะเพราะว่าผมไม่ชอบ
ครับครับ ครับ ครับ ครับครับ ครับ
แต่ว่าถ้าทำไม่ได้แต่ว่า ความเดือดร้อนของพี่พี่น้องประชาชนถ้าเกิดมันไม่มากจนเกินไปผมก็จะแก้ปัญหาส่วนตัวผมเอง
ครับ ครับ
ใช้ เงินส่วนตัว
อืม
แต่ว่าถ้ามันใช้แบบว่า เป็นเรื่องนู่นเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหร้อนซะจน
อืม
ข้าราชการผมวันนี้ขวัญเสียหมด
ก็
ผมเข้าใจนะ
ครับ
ผมไม่โกรธข้าราชการผมหรอกเพราะว่าเพราะทุกคนก็คือมีครอบครัวต้องดูแลใช่ไหมครับ
ก็นี่นี่ก็คือปัญหา ครับ ครับ
แล้วเราเนี่ยไปบังคับให้เขาทำนู่นทำนี่โดยที่ผิดระเบียบ
อืม
มันก็ไม่สมควรที่จะทำนะครับผมเองก็ไม่มีนโยบายตรงนั้น
ครับ ก็ ครับนี่ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งในการบริหารของเทศบาล
ส่วนตัวผมไม่ท้อหรอก
สู้ครับเยี่ยมครับ
ผมไม่ท้ออยู่แล้วเพราะว่าผมมีหน้าที่ทำสี่ปีนี้ทำแบบเต็มที่
อืมทำให้ดีที่สุด
ถามว่าผมท้อไหมผมไม่ท้อ
ครับผม
แล้วผมจะทำให้หนักกว่าเดิมเพราะว่าอะไรไหมให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่ใช่
อืม ครับ ใช่ครับ ท่านนายกครับเรื่องของโครงการกู้เงินนี่โอกาสความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะได้เงินตามแผนงาน
ก็น่าจะได้นะครับเพราะว่าพี่สทก็มาจากพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ปัญหาที่เรา ขอกู้เนี่ย ก็พี่สทก็เข้าใจแล้วว่ามันเกิดจากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
อืมครับ
ทุกคือสทเนี่ยเสนอโครงการพวกนี้เข้ามานะไม่ใช่ผมเป็นคนคิดนะ
ครับครับ
สทเป็นคนเสนอขึ้นมาเพราะว่าช่วงที่ผมลงไปพบปะพี่น้องประชาชนหรือสทลงไปพบปะพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ได้รับการร้องเรียนมาว่าให้ช่วยแก้ปัญหาเป็นโครงการเหล่านี้ทั้งเจ็ดโครงการ
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่ว่ามาจากผมลงไปนะ
ก็ ครับครับ
มาจากข้างล่างขึ้นมา
อืมเป็นงบประมาณก็กว่าแปดสิบหกล้านบาท
ครับ
ครับ เดี๋ยวไปที่เลขาท่านเลขามีอะไรจะเสริมท่านนายกบ้างครับเพราะว่าเป็นคนที่ลงพื้นที่แล้วก็ใกล้ชิดนายกบางครั้งท่านนายกไม่อยู่เนี่ยท่านเลขาอาจจะต้องรับเรื่องรับข้อมูลแทน
ครับแบบเรื่อง Wi-Fi นะครับจริงๆแล้วชีวิตปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยครับ
ครับ
เรื่องกล้องวงจรปิดเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
ท่านดูข่าวไหมครับส่วนมากที่ตำรวจจะจับผู้ร้ายได้เนี่ย
ครับ
จากกล้องทั้งนั้นเลย
ครับ
ที่ของเราเนี่ยบางครั้ง เราไปเพิ่มแบบ Wi-Fi ขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมามันก็ช้า
ครับ
นะครับแต่เราจะต้องทำให้ได้
ครับ
ถ้าทำไม่ได้ เพราะเนี่ยแบบแบบนี้ครับเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
เจ๊หลิมเม้งเนี่ยครับเนี่ยหน้าบ้านผมแกถูกกระตุกสร้อยแล้วแกก็มาล้มตรงเนี้ย
ครับ ครับ อ๋อ อ่าผมได้ข่าวเลยครับ
แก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 เอารถเครื่องไล่มาเองนะครับ
อ่าไล่ตามเพราะผมดู
แล้วแกมาล้มแต่พอไปดูกล้องกล้องใช้ไม่ได้ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันไม่เห็นอะไรเห็นไหมนี่คือความจำเป็นในชีวิตปัจจุบัน
อ่าใช่ครับ ครับ ครับ วันวันนั้นวันนั้นเจ๊ใส่เสื้อสีเหลืองผมจำได้เพราะผมดูกล้องมาครับ
ใช่ครับ แต่เนี่ยท่านก็รู้ไหมเนี่ยคือชีวิตประจำวันเลยว่าจริงๆอ่ะประจำวันเนี่ยสังคมในเมืองต่างๆมันต้องมีกล้อง
ครับครับ ครับ
มันจะช่วยลดได้ใช่ไหมครับเนี่ยคือสิ่งจำเป็น
ครับ ครับ
ครับแล้วสิ่งที่เหมือนกับที่ท่านนายกว่าการทำงานเนี่ยครับ
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจบางทีบางเรื่องเหมือนกับ ผมไม่ใช่ไม่เข้าใจกฎหมายว่าหรือว่าเขาร้องเราแต่พอเราแก้บริสุทธิ์แล้ว
ครับ ครับ
เรามีสิทธิ์ที่ไป ไปยับยั้งเขาไหม
อืม
พอผมไปถามก็ไม่มีที่ไม่มีเนี่ยคนร้องก็ร้องอย่างเดียวร้องอย่างเดียวทิ้งเราไปทิ้งเราไปครับ
ครับ
แบบลานคนเดินนี่ครับเมื่อวานท่านสนงขึ้นมาสองท่าน
ครับ
ท่านก็คุยผมก็ถามท่านก็บอกว่าท่านพูดเองครับว่าเกมการเมืองแต่ว่าเมื่อมีคนร้องท่านก็ต้องสอบสวน
ตรงไปตรงมา
นะครับแล้วเขาร้องเลยครับเขาร้องว่าเราไปวงการไปบงการลานคนเดินไปสร้างเพื่อจะให้เขามาขายเพื่อจะเก็บตังค์เขาแต่จริงๆไม่ใช่นะครับลานนั้นคือสร้างมาก่อน
ครับ ครับ ครับ
แต่ลานคนเดินเนี่ยตลาดเนี่ยเกิดขึ้นทีหลัง
ครับ
เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วไม่ใช่ว่าเทศบาลจะไปทำนะครับ ก็แม่ค้านั่นแหละครับเขาก็ไปเอาคนนี้มาเป็นกรรมการคนนี้เป็นกรรมการเสนอมา
ครับ
แล้วเราก็ให้เขาไปทำเอง
ครับ
พอก็ไปหาเองเสร็จใช่ไหมครับ รายได้ที่เขาให้เทศบาลนะครับเขาให้เพื่อสงเคราะห์เพื่อที่ว่าช่วยค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
แต่อย่างอื่นเขาบริหารเองหมด
ครับ
ทีนี้ผมก็เคยถามว่าแล้วตังค์ที่ท่านเก็บไว้เอาไว้ทำไม
ครับ
แต่ผมก็เห็นสามงานนะครับคือว่าถ้ามีแม่ค้าคนหนึ่งคนใดเจ็บป่วยเขาว่ากองทุนของเขาเองเนี่ยเขาไปเยี่ยม
ครับ
นะครับเสียชีวิตเขาเอากองทุนเนี่ยไปทำแต่ผู้ร้องเรียนผมไม่เข้าใจเขาเอาข้อมูลอะไรมาร้องเนี่ย
ครับ ก็ธรรมดาครับ ก็จะต้องมีคนมองในมุมที่ต่างอยู่แล้ว ก็ผมชื่นใจเรื่องของฟรี Wi-Fi ถ้าพูดภาษาวัยรุ่นเนี่ยต้องบอกว่าผมนี่รอเลยครับฟรี Wi-Fi เพราะว่าเดือนหนึ่งผมจะต้องเสียค่า Wi-Fi ประมาณ เจ็ดร้อยแปดร้อย บาทก็รอดูโครงการนี้อยู่แล้วก็เราเคยพูดคุยกันในรายการนี้แล้ว
ครับ
กับท่านรองไพศิษฐ์ลิมยุทธสถายุรัตน์นะครับเรื่องของฟรี
ครับ
Wi-Fi แต่ว่าก็ติดขัดเรื่องของขั้นตอนทางราชการบ้าง
ใช่
ก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับโครงการต่างๆของเทศบาลเมืองชุมพรนะครับเราก็จะเกาะติดแล้วก็นำมาเสนอรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวี ในช่วงนี้แหละนะครับวันนี้ก็ขอโอกาสนี้ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีครับที่มาร่วมพูดคุยกันขอบคุณท่านเลขาครับที่มาร่วมพูดคุยในรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีหลายเรื่องที่เราจะต้องเกาะติดแล้วก็ติดตามกันตลอดนะครับถึงความคืบหน้าโครงการต่างๆและนี่คือรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีครับท่านผู้ชมครับยังมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องเกาะติดแล้วก็พูดคุยกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับเจ้าของสถานที่ครับโรงแรมเอเต้นะครับโดยเฉพาะกาแฟบ้านพี่ต้อยนะครับหน้าโรงแรมเอเต้
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ที่สำคัญเลยต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามชมรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีมาโดยตลอดและอย่าลืมครับติดตามคลิปย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube ครับกับรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีทุกเดือนเลยทีเดียวนะครับจะมีคลิปย้อนหลังให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในระบบ เอช ดี ที่ YouTube นะครับวันนี้ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับท่านผู้ชมครับเวลาหมดลาไปก่อนขอบพระคุณและสวัสดีครับ